วันนี้ออกงานครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ วันนี้ทีมงานหกล้อดำกรีนออกงานครับ งานงัดตอยาง งัดตอยางพาราครับ เพื่อจะทำการปลูกทุเรียน อู้ตอค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็มีหินด้วยครับ ตอใหญ่มากครับ นี่ครับ ปักเอบปักเอบ ส่วนข้างๆนี้จะปลูกทุเรียนแล้วครับ แล้วก็อยากปลูกทุเรียนก็เลยตัดต้นยางทิ้ง แล้วก็ต้องงัดตอยาง ออกเพื่อทำการปลูกทุเรียน ช่วงนี้บ้านกรวดนี่ทุเรียนกำลังมาแรงครับ หลายๆสวนหลายๆเจ้านี่ เอามาปลูกแล้วได้ผลผลิตดีครับ ก็เลยพากันอยากปลูก โอ้ นี่ครับแต่ละตอ โอ้โห แล้วก็หินเยอะด้วย หินเยอะมากครับ อันตราย เมื่อกี้ฉีกหมด ขับโดยอาจารย์เต้ยครับ เราอยู่บนภูเขานะครับนี่ <laughs> ไม่ง่ายไม่ง่าย เพราะว่าหินเยอะ รากเขาจะมุดไปอยู่ตามซอกหินครับ ก็เลยทำให้งัดยาก โอ้โอ้ เหนียวเหนียวเหนียว ถ้าเป็นสองร้อยนี่ มันจะง่ายครับเพราะว่าดินค่อนข้างที่จะ ดินเปียกครับแต่ว่าหินเยอะ อ่า ไม่ขึ้นครับ ว้าย ไม่มีที่ให้เซะบุ้งกีเข้าไปได้เลยครับ <laughs> อ้าวงัด เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอาไงดีดัน อ้าวงัดอ้าวเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ ยกหินออกเลยครับ โอ้ลายนี้อย่างง่ายเลย <laughs> งัดตั้งนาน <laughs> รากมุดเข้าไปอยู่ในซอกหินครับ ทุเรียนบ้านกรวดนี่ ได้ยินข่าวว่าอร่อยนะครับ ผมยังไม่ได้ลองเลย <laughs> ยังไม่เคยชิมทุเรียนบ้านกรวดเลยครับ เพราะว่าราคานี่ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่ <laughs> แต่ก็อร่อยสมราคาครับทุเรียนบ้านกรวด นี่ครับดินแบบนี้นี่ทุเรียนชอบมากครับ เป็นดินผสมหินผสมลูกรังหน่อยๆ บรรยากาศดีครับวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ สวัสดีครับ